สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่กำลังหา Altis ปีใหม่นะครับแล้วก็ราคาไม่แรงผมแนะนำคันนี้นะครับเป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมราคาคันนี้เพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับขายราคาเท่าปี สองพันสิบแปด เลยนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมภายในเบาะหนังสภาพสมบูรณ์นะครับตึงๆแน่นๆเลยคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเพียงเดือนละประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้ติดกล้องหน้ามาให้แล้วนะครับผม หน้าจอเครื่องเสียงเดิมๆจากทางโรงงานนะครับผมแล้วก็พิเศษคันนี้นะครับผมติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วนะครับเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้ฟังก์ชันครบๆแบบนี้คันนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับผมเดี๋ยวผมรีวิวจัดเต็มนะครับใครสนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับวันนี้จะพามาดูเป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับรถขายดีอีกหนึ่งคันนะครับของทางเพชรยนต์ของเรานะครับเป็นรุ่นขายดีเลยนะครับ คันนี้ได้เป็นโฉมปี สิบเก้า เป็นรถต้นปี สิบเก้า นะครับผมสีบรอนซ์เทานะครับหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะครับสภาพสวยกริบเลยนะครับ ผิวพรรณก็บางเดิมนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับคันนี้ของเราก็คัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับวิ่งใช้งานไปได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะครับถือว่าเป็นรถวิ่งใช้งานปกตินะครับไม่ได้วิ่งเยอะหรือว่าวิ่งน้อยจนเกินไปนะครับ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับก็มีให้นะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมถือว่าผ่อนถูกๆเลยนะครับใครอยากได้ฟรีดาวน์ติดต่อปรึกษาหาผมได้เลยนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะครับเดี๋ยวจะพาให้ชมทุกซอกทุกมุมเลยนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับคลิปรถคันต่อๆไปครับ นะครับสำหรับด้านหน้านะครับโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับก็ ยังได้เป็นโฉมนี้นะครับเป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวไฟหน้านะครับได้เป็นไฟเลน multi-reflector นะครับหลอดฮาโลเจนนะครับซึ่งมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับผมที่อยู่ในชุดโคมเดียวกันนะครับ บอกได้เลยว่าตัวรถนี่คือสวยมากๆนะครับสภาพยังใสเลยนะครับตัวโคมไฟนะครับ โคมไฟไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มนะครับคือโคมไฟใสๆแบบนี้นะครับ สีผิวตัวรถนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับสีผิวเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับสีบางเดิมนะครับ ดูเหลี่ยมสันนะครับที่ฝากระโปรงนะครับเหลี่ยมสันคมๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับเหลี่ยมสันด้านข้างนะครับสภาพสวยนะครับคันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับคัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ เป็นขอบ สิบหก นะครับ รัดด้วยตัวยางไฟสโตนนะครับ ยางได้ปี สองพันยี่สิบสอง ไปนะครับ ก็ถือว่ายังได้ยางปีใหม่ใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าแบบออโต้ด้วยนะครับ เวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะครับ ตัวกระจกมองข้างก็จะกางออกแล้วก็พับออกแบบอัตโนมัติเลยนะครับ สำหรับตัวมือจับประตูนะครับ ได้เป็นตัวมือจับประตูแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับตัว อ่า smart keyless นะครับผมเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะครับ แล้วก็กุญแจไว้ที่กระเป๋ากางเกงได้เลยนะครับ แล้วก็แตะตรงนี้เบาๆนะครับ รถก็ จะล็อกนะครับ แล้วก็ ตัวกระจกนะครับ ก็จะพับอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าเมื่อเวลาเราเข้าไปในรถนะครับ เราก็ เอามือล้วงเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวกระจกจะบานกลางออกแบบนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้ถือว่า สะดวกและดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับภายในนะครับยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะครับ สภาพภายในนะครับ เป็นสีเบจนะครับ ตัดกับสีดำ นะครับ เดี๋ยวผมพาชมตรง ประตูนะครับ ประตูเดิมนะครับ รอยอาร์ตต่างๆนะครับ อยู่ครบๆนะครับ นะครับ แผงประตูนะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีช้ำนะครับ คัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับ กระจกเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานอ่าเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ด้านแก้มนะครับ หัวน็อตนะครับ ของเขาไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับ ซอกหลืบเดิมๆนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับ จะมีในส่วนของตัว push start นะครับ อยู่ที่ขวามือของพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ปรับเครื่องเสียงที่ซ้ายมือพวงมาลัยนะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับ ต่อ ซี ดี เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ตรงนี้ได้เลยนะครับ แอร์เป็นแบบอนาล็อกหมุนมือนะครับ ด้านล่าง power outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่ง จุด เกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบ ซี วี ที เจ็ด Speed นะครับ มาพร้อมกับ Sequential Shift นะครับ สามารถบวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูตัวเบาะนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับ สภาพสวยเลยนะครับ เบาะยังใหม่อยู่เลยนะครับ ตึงๆ แน่นๆเลยนะครับ เบาะไม่มีช้ำนะครับนะครับ เบาะสะอาดนะครับ พวกตะเข็บด้ายต่างๆนะครับ ไม่มีปีไม่มีฉีกนะครับ ก็นำไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับหัวน็อตนะครับ ตรงประตูนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมพาดูทุกซอกทุกมุมนะครับ นะครับน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ ใครสนใจคันนี้นะครับ แนะนำคลิปนี้ดูให้จบนะครับ ผมผมพาชมอย่างละเอียดเลยนะครับเนี่ยครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ แกะให้ดูนะครับนะเหมือนเช็คของก่อนนะครับ มาเช็คของกันก่อนเลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกนะครับ ผมเดินทางมานะครับ ของเราก็อยู่ที่แถวมีนบุรีนะครับ เพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนี่เองนะครับ เดินทางมาไม่ยากนะครับ ผม ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ สอบถามเส้นทางได้เลยนะครับ หรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สนใจรถคันนี้ผมให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้เลยนะ นะครับ เบาะด้านหลังนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ดูตัวเบาะนะตึงๆแน่นๆแบบนี้เลย นะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาด ตะเข็บเดินด้ายต่างๆนะครับ อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ มีช่องชาร์จไฟนะครับ ยู เอส บี สองจุดนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เพดานสะอาดสะอ้านนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถที่เราปรับสภาพมาให้แล้วนะครับ มีล้างมีสปามาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ตรงประตูนะครับ รอยอาร์ตต่างๆนะครับ อยู่แบบครบๆประตูเดิม ไม่มีช้ำนะครับ เป็นรถที่ใช้งานก็ปกตินะครับ เป็นรถสวยเกรด เอ ของเราก็คัดรถสวยมาให้แล้วนะครับ รถต้องไม่มีช้ำนะครับ นะครับ ไม่ได้ใช้งานจนหนักไปนะครับ นะครับรอยอาร์ตต่างๆ อยู่แบบครบๆนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันต่อไปนะครับ นะครับ ถัดมามาดูด้านท้าย ด้านท้ายอันนี้เจ้าของเดิมนะครับ มีในส่วนของการติดตั้งนะครับ เซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดนะครับ ถ้าเป็นของเดิมจากโรงงานจะไม่ได้มีให้นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมานะครับ ไฟเบรกด้านหลังนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide นะครับ จะเป็นเส้นสายนะครับ ขี่ยาวๆแบบนี้นะครับ สภาพไฟก็ยังสวยใสนะครับ เป็นไฟเดิมจากโรงงานเลย นะครับ โลโก้ทุกตัวอักษรอยู่แบบครบๆแบบนี้ นะครับ ริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะครับ สภาพสวยเลย คันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มีไฟเบรกรุ่นที่สามให้ด้วยนะครับ ด้านหลังฝาท้ายนะครับ สามารถกดเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับ สามารถกดเปิดตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าต้องพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ ถึงจะสามารถเปิดได้นะครับ นะครับกว้างๆเลยนะครับ ที่เก็บสัมภาระนะครับ สำหรับตัว Altis ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องความกว้างขวางนะครับ ของพวกตัวบอดี้รถนะครับ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระนะครับ นะครับ พาให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ เดิมทั้งหมดเลยนะฮะ ด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ รอยอาร์ตต่างๆนะครับ ล้ออะไรเดี๋ยวเราติดไปให้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราติดไปให้นะครับ นี่เดี๋ยวเราติดไปให้ แต่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีอยู่แล้วนะครับ จะเปิดให้ดูพวกรอยซีลรอยอาร์ตต่างๆนะครับ เดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยคราบสนงสนิมให้เห็นเลยนะ นะครับ อย่างที่บอกของเราคัดรถสวยมาให้แล้ว เม็ดอาร์ตรางน้ำเรียงแบบครบๆน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับ ฝาท้ายเดิมนะครับ เดิมทุกจุดเลย นะครับ คัดมาแล้วนะครับคันนี้ กับตัว หนึ่งจุดหก รุ่น G ออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น นะฮะ ฟรีดาวน์ได้ นะครับผิวพรรณด้านข้างฝั่งนี้ สภาพใสสภาพสวยเหลี่ยมสันคมชัด นะครับแม็กนะครับแม็กเดิมๆโรงงานทั้งสี่ นะครับเป็น อ่าดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับดิสเบรกสี่ล้อด้วย นะครับประตูเดิมนะครับไม่มีช้ำรถสวย ซอกหรือประตูเดิมๆหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยขันหรือว่าขูดขีดของเครื่องมือช่าง ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับฝั่งนี้เรียงแบบครบๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าพาชมรอบคันนะครับอย่างละเอียดเลยนะครับ ดูทุกซอกทุกมุมทั้งขวาและซ้ายนะครับให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ นะครับประตูเดิมนะครับไม่มีช้ำ นะครับ คือถือว่าเจ้าของเดิมคือใช้งานไม่ค่อยเยอะนะผมว่า เขาใช้งานดูแลดีนะครับเนี่ยครับน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ ภายในก็ไม่มีช้ำนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงพอดี เหลือบไปเห็นนะครับฝั่งนี้นะครับ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับผมเช็คมาว่ามีประวัติการเข้าศูนย์มาเมื่อไม่นานนี้นะครับ นี่คือประวัติที่ต้องเช็คครั้งต่อไปนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับเพิ่งเช็คมา น่าจะประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับตอนนี้วิ่งไปได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามา มีประวัติเช็คศูนย์นะครับแล้วก็คันนี้นะครับ แถมเป็นตัวกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับนี่ติดมาให้แบบนี้เลยนะครับเป็นกล้องหน้ารถ นะครับ นะครับรถสวยนะครับไม่มีช้ำสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับฝั่งนี้เรียงแบบครบๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับรอยอาร์คเรียงแบบครบๆแบบนี้ นะครับคัดมาให้แล้วสวยๆเลยคันนี้ ผ่อนไม่แรงด้วยได้เป็นอัลติส นั่งสบายนะครับขับขี่นุ่มนวลนะครับ น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ เพจตัวรถนะครับนี่เป็นปีสิบเก้าเป็นรถปีอ่าเป็นรถต้นปีนะครับของปีสองพันสิบเก้าเพราะว่าถ้าเป็นรถปลายปีจะเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ เนี่ยเปลี่ยนโฉมเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้แต่ว่าคันนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ เป็นโฉมใหม่เป็นปีสิบเก้าเหมือนกันนะครับได้เป็นโฉมใหม่แต่เปลี่ยนหน้าตาไปอันนี้เป็นรถต้นปี หน้าตาก็จะเป็น แบบเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม ตัวห้องเครื่องของเราก็มีการล้างแล้วก็สปามาให้แล้วนะครับนะครับใสๆนะครับพวกประเก็นหรือว่าซีลต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้ม เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับรถไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมานะครับเป็นรถน้ำมันล้วนเลย นะครับมาร์คสีแต้มสีอยู่ครบนะครับ รอยอาร์คตรงเบ้าโช้คเรียงตัวแบบครบๆนะครับ น็อตที่อยู่ด้านในนะครับ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะครับ ผมใต้ฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมโตโยต้าเลย แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ จุดแปะสติกเกอร์มอกนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ครบนะครับ ขวาซ้ายนะครับ สภาพสวยเลยนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆ เรียงแบบครบๆคานไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ตรงๆสวยๆนะครับ สภาพตัวคานหน้านะครับ คานเดิมของเราก็คัดรถสวยเกรด เอ มาให้แล้วนะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะครับนะครับ คันนี้ก็รายงานตามตรงนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นรถต้นปีนะครับ ได้เป็นโฉมหน้านี้อยู่นะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย เจ็ดพันสี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อหาผมให้ผมดูแลได้เลยนะครับ เบอร์ผมแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ